ใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นทุกคนอ่ะเข้าใจกันแล้ว แต่พี่ว่าจริงๆให้โฟกัสตรงที่ว่า คือปกติคนคิดว่าเอ้ยการทำประกันสุขภาพเนี่ยต้องแบบมีอายุหรือเปล่า
อ่าแกแก
รุ่นไห
ใช
นอะไรอย่างเงี้ย
่
แต่จริงๆพวกเราสองคนอย่างเงี้ยแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามกันอย่างเงี้ยก็ทำกันแล้วนะครับผมจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ว่าวัยเนาะมันอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมากกว่าครับ
ครับ
ใช
ผมให้มั่นเลือกคุ้มครองให้มันเหมาะสม แล้วก็ให้มันเหมาะกับวัยของเราครับผม
และยิ่งทำเร็วยิ่งดีนะ เพราะว่าเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไร
หรอ
ก็มีอยู่แล้วนี่
หรอ
เนี่ย ไม่ได้ความละ
สู้เขาสิบิวกิ้นต้องสู้เขาสิเขาหล่อมาเราก็ต้องสู้เขา
อะไรนะ ผมเป็นคนไม่สู้คนพี่อ๋องก็รู้ เพราะผมอ่ะเป็นคนที่ใครว่ายังไงผมก็ไม่กล้าเถียงหรอก
เออเขาร้องไห้เธอปลอบเขาหน่อยสิ
ได้ได้ได้มีอะไรมาแลก
ฮะ
มีอะไรมาแลก
ฮะ
มีอะไรมาแลก
อะไรนะ รถ
แล้วเอออยากรู้ว่าทุกวันนี้ยังแลกรถกันขับอยู่ไหม
รถ ไม่ได้แลกคืนไปแล้ว
คืนแล้วเหรอ
คืนไปแล้วคืนไปแล้ว
คืนแล้ว
มันไม่ใช่กิจกรรมที่เพื่อนเขาจะทำกันเลยใช่ไหมพี่พูดตรงๆอย่างพี่พี่ไม่เคยแลกรถกับเพื่อนสนิทพี่คนไหนเลยพี่จะแลกรถก็คือแลกรถกับแฟนคลับแค่นั้น
พี่อย่างเงี้ยพี่พี่งงไงผมมีน้ำใจ
อ๋อ
ไม่ใช่พี่ก็เลยงงว่าอ้าวไม่ใช่แฟนเขาก็แลกกันด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังจริงๆแล้วมันเป็นหลักการเดียวกันเลยนะ
อ่าฮะ
คือ
ไม่ขายของแล้วเหรอ
คือรถผมอะ
จ้ะ
ทำประกันเนี่ยเหมือนกับตัวผมที่ทำประกัน
จ้ะ
ไม่ว่ารถผมจะไปอยู่ที่ไหนผมก็ไม่กลัวเพราะรถผมมีประกัน
เหมือนตัวเรา
ตัวผมก็เหมือนผมจะอยู่ที่ไหนผมก็ทำเลยได้เพราะผมมีประกัน
อ่
เออ
ผมใช้ชีวิตแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
า
ไม่ว่าเราจะยังไงสุขภาพเราจะมีอะไรเราไม่ต้องกังวลแล้ว
ผมมีประกัน
อ่า
ผมมีประกัน
พีพีสู้เขาลูก
หนูก็มีประกัน
happy ทั้งคู่มีประกันจากเมืองไทยประกันชีวิตปรบมือจ้ะปลื้มใจมากๆอ่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงกับลูกค้าทุกท่านบ้างๆที่มาดูตอนนี้ครับ
ครับผมก็ฝากนะครับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ D Health Plus นะครับผมสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ
จ้ะ
แล้วก็เป็นไปเป็นประกันสุขภาพของคนเจนใหม่นะครับผมฝากด้วยนะครับ D Health Plus
ง่ายแค่ไหนทำง่ายแค่ไหน
ก็ง่ายแบบโทรขอแลกรถก็มาอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะมีประกันไง
เออ
เออ
มันอุ่นใจแหละ
ทุกอย่างมันไปจบที่ประกันหมดเลยเนี่ย เห็นไหมล่ะทุกคน
เข้าใจเพราะว่ามันอุ่นใจไงพออุ่นใจปั๊บเราอยากทำอะไรเราก็อุ่นใจไงเพราะเราอะไรเพราะเราอะไร
ใช่ ใช่ มีประกันไง
เอ
เออ
เรา
อ
โอ้
อ่ะตาเราแล้วพ่อหนุ่มฝากหน่อยลูก
ก็ผมมีประกันไง ก็อะไรนะฮะ หูแดง หูแดงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่หูเทียมมีประกัน
ไม่ต้องกลัวว่าหูแดงจะส่งผลให้เราเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเพราะเรามีประกัน
ไม่กลัว มีประกัน มีประกัน
จ้ะ
ฮะ
ฝากเถอะลูก
ก็เหมือนพี่เลยนะครับ ฝากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ ผมประกันทีเอลพลัสนะครับ คนรุ่นใหม่ก็ทำประกันได้นะ แล้วก็ผมว่ามันเป็นการทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องมาพะวง ไม่ต้องมาโฟกัสกับเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลหรือเรื่องต่างๆพวกนี้นะ เพราะมันเป็นสิ่งที่อย่างที่เราบอกว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมความเสี่ยงของเราได้
ครอบคลุมตั้งแต่โลก
ครับผม โหร้ายแรงโรคเล็ก
ไปถึงโลก
ร้ายแรง
เห็นไหมครับ สุขภาพของเราบางทีก็เป็นเรื่องน่างงงวย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้เราต้อง
ใช่ มีประกันต้องมีประกันครับ
มีประกัน
เลิศมากอ่ะปรบมือให้กับพีพีบิวกิ้นครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองพรีเซนเตอร์นะครับกับนี่เลยนะครับ เมืองไทยประกันชีวิตนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่พีบิว